สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องของอาณาจักรพระเครื่องทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นรายการพิเศษนะครับสำหรับวันนี้พระบ้านสวยๆ ราคาเบาๆแบ่งปันกันไปนะครับ ในราคา ห้าร้อย บาททุกรายการเลยนะครับ วันนี้นะครับมีไม่เยอะนะครับพี่ๆน่าจะประมาณ ยี่สิบ รายการนะครับ แบ่งปันให้รายการละ ห้าร้อย บาททุกรายการเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจพระเครื่องพระบ้านพระเก่าของสะสมนะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของอาณาจักรพระเครื่องนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อของผมยังคงเหมือนเดิมเลยนี่ฮะเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ไลน์ ซี เอช โอ โอ ซี เอช เอ ไอ สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ สามารถนะครับ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เช่นกันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ นี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะ นี่ครับ พูดคุยสอบถามและขอรูปภาพเพิ่มเติมผ่านทางไลน์นะครับ มาฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ วันนี้นะห้าร้อยบาททุกรายการจัดส่งฟรีมีปลายทางนะครับพี่ๆอ่ารายการที่หนึ่งเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนะ นี่ครับตัวนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ แกะจากเขี้ยวเสือเลย แกะเป็นรูปเสือแบบนี้นะครับ และรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะพี่ๆนะ นี่ครับจัดส่งฟรีนะครับพี่ๆได้ของตรงปกแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับนี่ฮะ ขอคนที่ปิดจริงรับจริงเท่านั้นนะครับ นี่คือรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สองนะครับมาเราจะมาดูเป็น จอบนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ฮะก็อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับที่มีความนิยมอยู่นะครับพี่ๆนี่ จอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ รายการนี้นะรายการที่สองราคาห้าร้อยทุกรายการนะครับวันนี้ มาต่อกันที่รายการที่สามนะครับอ่าฮะสำหรับรายการที่สามอ่าจะเป็น ชุด มีดนะครับ อันนี้จะเป็นมีดหมอนะครับของหลวงพ่อกรวยนะครับ หลวงพ่อกรวยเนี่ยดูจากรอยจานนะครับ ตรงใบมีดนะครับ นี่ฮะเขาก็จะมีรอยยันของหลวงพ่อกรวยนะ นี่ครับ นี่ฮะสามารถแบ่งปันเช่าหานะครับ บูชานะครับ ห้าร้อยบาทครับพี่ๆนี่ฮะ ราคาเบาๆนะครับนี่ด้าม นี่ฮะ สภาพสมบูรณ์นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สามนะพี่ๆชื่นชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับพี่ๆรายการที่สี่นี่จะเป็น ตรงหัวเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นงานะครับแกะสลักเป็นรูปไก่ นะฮะแล้วก็ตัวของเหรียญเนี่ยครับตัวของเหรียญเป็นเหรียญสิบทอง สิบแปด เค นะนี่ครับล้อมเพชร นี่ครับก็สวยงามนะครับพี่สำหรับรายการนี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะแหวนทอง สิบแปด เค นะครับนี้จะเป็นติดหัวเป็นแกะสลักนะครับเป็นงาเป็นรูปไก่แบบนี้ด้านข้างแกะสลักมังกรนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับต่อไปครับรายการที่ห้าครับ จะเป็นขุนแผนเคลือบนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่ๆนะ นี่ครับดูก็ด้านในนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับแบบนี้นะมีการปิดทองมาด้านหน้าด้วยนะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับใครที่เห็นอยู่นะครับลองดูนะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เป็นพระเครื่องเมืองไทยนะครับแบบนี้นะน่า สะสมเหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยวเรามารับชมรายการต่อไปครับรายการที่หกนะครับพี่ๆ อ่ะสำหรับรายการที่หกนี้ก็เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลักษณะด้านในนะครับจะมีรอยจานนะครับ นี่เลยรอยจานสวยๆนะครับพี่ๆนี่ฮะแล้วก็ตลับเนี่ยน่าจะเป็น ชุบทองแล้วก็ลงยานะพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นรายการที่หกนะครับสำหรับรายการนี้นะชื่นชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับสามารถอขอรูปภาพเพิ่มเติมผ่านทางไลน์ของอช่องพระเครื่อง นะฮะอาณาจักรพระเครื่องเมืองไทยนะครับ อ่านี่ครับรายการต่อไปนี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับเป็นกล่องนะครับเขียนว่าหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโก แล้วก็จังหวัดลำปางนะครับสำหรับตัวกิ่งองค์นี้นะครับ ราคานี้แบ่งปันให้จริงๆนะครับสำหรับพระกิ่งหลวงพ่อเกษมรายการนี้จะเป็น อ่ากิ่งเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ที่พิเศษเลยนะเป็นก้นนะครับก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ นี่ฮะเป็นหุ้มทองคำนะ นี่ครับนี่รอยจานหลวงพ่อเกษมนะพี่ๆรายการนี้นะครับก็ จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับนี่ก็สวยสดงดงามเช่นเดียวกันกิ่งหลวงพ่อเกษมก้นทองคำนะครับ นี่ฮะ ต่อไปครับมารายการที่แปดครับพี่ๆรายการที่แปดจะพามาดูมีดนะครับรายการนี้จะเป็นมีดหมอ นะครับนี่ สวยงามนะเดี๋ยวผมดูด้านในนะครับว่า จะเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับเดี๋ยวดูด้านนอกเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ด้านในอ่าเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ อ่ะเล่มละห้าร้อยนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับรายการนี้เป็นรายการที่แปดครับ นี่ฮะชื่นชอบสนใจลองทักทายกันเข้ามาดูได้นะครับต่อไปครับรายการที่เก้าครับพี่ๆรายการที่เก้าอ่านี่เลย ปั๊มซ้ำ นะครับเป็นปั๊มซ้ำของหลวงปู่ทวดนะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับพี่อาจจะมีการห้อยมานะครับสมัยก่อนนะครับ นี่ฮะอยู่ในเลี่ยมจับขอบ นี่ฮะด้านหน้านะนี่ครับ นี่เป็นรายการนี้จะเป็นรายการที่เก้าครับต่อไปครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบอ่า มาดูเป็นอ่ะเป็นมีดนะครับอันนี้เป็นมีดของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เป็นมีดหินหยกวังหน้านะครับอ่าฝักด้านใน นะครับหยกเขียวสวยๆนะครับพี่ๆล้อมเพชรด้วย รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอ้าวมาดูกล่องนะครับอ่ากล่องเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็น อ่าจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นรัชกาลที่ห้านะแล้วก็เหรียญ อ่าเดี๋ยวเราดูตรงฝากล่องนะครับเขียนว่าที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนินนะครับประพาสยุโรปตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับเดือนเมษายนถึงวันที่สิบหกนะครับเดือนธันวาคมรัตนโกสินทร์นะครับหนึ่งหนึ่งหกนะนี่ประมาณนี้เลยอ่ะมีข้อมูลมีประวัตินะครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ และนี่คือด้านหลังนะสำหรับนี้ก็จะเป็นหมุดนะครับหมุนได้เช่นกันนะครับอ่ะ มาใครชอบใครสนใจทักทายมาดูนะครับนี่คือรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ อ่ารายการนี้นะครับจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับด้านหน้านี่เป็นตากรมตำรวจนะครับและด้านในนะ นี่ครับแปดเป็นพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์นะครับแปดสิบปีกรมตำรวจเป็นรูปหล่อองค์สีทองนะครับ และนะครับพระนะครับเรียบร้อยดีมากๆสวยงามเลยนะครับนี่ด้านหลังแล้วก็โค้ดนะครับ อ่า number code เหมือนจะเป็นเลขตองนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนอ่าตองห้าครับ อืมนี่ฮะ เห็นไหมครับพี่ๆตองห้านะรายการนี้นะครับแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับตองห้า นี่ครับเดี่ยวเดี่ยวฉายเดี่ยวเลยนะครับรายการที่สิบสองครับต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่ะ รายการที่สิบสามนี่จะเป็นหินนะครับเป็นหินหยกแกะสลักรูปพระครุฑแบบนี้นะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะสวยสดงดงามเช่นเดียวกันนะครับก็ลองดูนะครับวันนี้ห้าร้อยบาทนะครับสวยๆทุกรายการมียี่สิบรายการให้เลือกรับชมนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับตะกรุดเลยนะครับมามาดูตะกรุดนี่นะฮะมีเขียนด้วยว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็คือตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองนะครับพี่ๆนี่ฮะ นี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้าเราจะพามารับชมนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมบ้างนะครับพี่ๆอ่ะเป็นรูปหล่อนะครับอันนี้รายการนี้จะเป็นรูปหล่อแล้วก็จะมีสร้อยประคำติดมาแบบนี้นะครับมา อ่ารายการนี้นะครับนี่ได้ไปแบบนี้นะยกเซตนะครับเขามีสร้อยเดิมๆนะครับผมก็ไม่ได้แกะนะก็มาแบ่งปันให้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนั่นเองนะครับ นี่ฮะด้านหลังเดี๋ยวนะนี่นี่นี่อ่าให้ดูนะครับ ถือว่าสวยสดงดงามเช่นเดียวกันนะครับก็เห็นครบทุกจุดเหมือนกันนะพี่ๆอ่ะ นี่ครับเป็นรายการที่สิบห้าครับต่อไปครับรายการที่สิบหกครับพี่ๆอ่ะสำหรับรายการที่สิบหกนี่เลยเป็น สร้อยกะลานะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นสร้อยกะลาแล้วก็มีแพะด้วยนะครับ อ่ะมาครับผมให้ยกเซตเลยนะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับใครไวใครได้จริงใครผ่านไปผ่านมาเห็นนะครับชอบสนใจทักทายได้เลยนี่คือแพะแกะนะครับได้ไปทั้งเลี่ยมแล้วก็มีสร้อยให้พร้อมนะคือพร้อมขึ้นคอเลยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกครับต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดอ่ะ รายการนี้จะเป็นกำไลข้อมือนะพี่ๆอ่ามี อ่ามีเพชรมีพลอยสีชมพูนะครับพี่ๆนะ สำหรับหัวนะครับก็เหมาะนะสำหรับพี่ๆผู้หญิงมากเลยนะครับพี่ด้านในก็จะมีสมเด็จพระจารย์โตก็จะเป็นของเก่าของสะสมนะพี่นะเนี่ยฮะสามารถอ้าตะขอแบบนี้ได้เลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับลองพิจารณาดูนะครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่ อ่าสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับพี่มาเดี๋ยวมาดูกำไลหยกกันบ้างนะครับ กำไล หยกนี่ครับข้อมือหยกนะนี่รายการที่สิบแปดครับ สวยงามเหมือนกันนะรายการนี้นะครับใครชอบนะของที่จะเป็นหยกของสะสมเก่าๆเลยแล้วก็มีใบด้วยนะครับแบบนี้นะครับ มาฮะเป็นภาษาจีนนะครับพี่นะต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับเป็นตะกรุด นะครับรายการนี้ก็เป็นตะกรุดของหลวงพ่อน่าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะพี่ๆนะนี่ครับ จะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ ก็ลองดูนะค่อนข้างที่จะยาวนะครับเดี๋ยว ลองใช้ไม้บรรทัดวัดกันดูนะครับพี่ๆอ่ะ ขนาดห้านิ้วนะครับพี่ๆนะ นี่ครับเป็นตะกรุดยาวห้านิ้วนะครับหลวงพ่อทบนะครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบกันเลยนะครับรายการที่ยี่สิบอ่าจะเป็น ประคำงานะนี่ครับเป็นประคำ ข้อมือนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำเต้า นะครับเนี่ยฮะก็ในส่วนของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อรุ่งนะครับเป็นหน้าแก่นะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่ๆนี่ปีสองห้าสามห้านะครับประมาณนี้นะ นี่คืออ่ารายการที่ยี่สิบครับและ อ่ะมียี่สิบเอ็ดรายการนะครับพี่ๆนะนี่ครับองค์จิ๋วๆแบบนี้นะครับเป็น เป็นงาแกะนะครับเป็นงาแกะหนุมานนะครับพี่ๆนะนี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อสุนหรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับสำหรับรายการนี้ก็แบ่งปันให้นะครับห้าร้อยบาททุกรายการเหมือนจะเป็น อี พี พิเศษเลยนะใครชอบพระเครื่องพระบ้านสวยๆนะครับราคาอาจจะแอบแรงนิดนึงนะครับแต่ก็พระเครื่องที่ได้ไปนะครับ ต้องสมราคาแน่นอนนะครับเพียงห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับและอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับมียี่สิบรายการให้เลือกรับชมนะครับพี่ๆนะใครชอบองค์ไหนรายการไหนนะครับทางอาณาจักรพระเครื่องก็ต้องขอฝากช่องไว้กับพี่ๆด้วยนะครับนี่ฮะเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่งนะครับสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้เช่นกันหรือว่าจะเป็น ไอ ดี นะครับ R C H O O C H A I สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับก็ต้องขอขอบขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับอ่าก็ฝากพี่ๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกราบตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ